โอ้มีอะไรป่าไปกับพี่ยักษ์ มีอะไรหลงมันมากันแล้วเนาะ
มามากินข้าวครับมามามา ไหนว่านู่น ไหนว่าดำมาอย่างบางครั้งครับก้องควักเยอะแยะครับ กันถึงเตียงครับ
เออบอกว่าไม่ใหญ่รู้อ่ะหรือมัน อยู่ไม่มีมากันเนาะ
กล้องฝาก จาก เอฟ ซี พายประเสริฐก็ จากนี้ก็ได้มาถึงครับ ฝ่ายแก้วจุมพลควักมาครับข้าวสารอาหารแห้งครับขอขอบพระคุณมากครับ พวกเราอยู่กินกันแบบชาวจางครับคนเลี้ยงจางง่ายๆครับ จนนี่ครับ หัวเลย
จนครับ
คนจนก็ต้องอยู่แบบนี้ครับ
คนจนกับบีเอ็มมันนักมันน่าน่าน่ากินนะ
ต้องเลี้ยงเองครับจางต้องมาคว้าเองครับ
คนจนกับบีเอ็มนี่น่ากินเอง
นั่นพอลุงเกียรติครับพอลุงเกียรติ
แต่ก็มาเนี่ยหยัดแหม่กูได้สั่งน่วยหยัดแหม่ก้มจะบักกิน
จำเน่า
อืมต้มหน่าควาย
อันนี้นอกควายแล้วนะตัวจำปักนี่หว่าแค่ตัว
กูทำปัก ว่านั่งเข้มเหยียดก้มเหยียดได้วะ นึกขึ้นได้หยัดแหม่เรียบร้อย
กูได้กินปลาเข้ม ไม่ใช่ถุมเดียว ได้เนี่ยเจ๋งเลยจ้ะ
ครับไหนรู้มั้ย
เอาจำเน่าควายได้ดังน้อย
จำปักนี่หว่าเนี่ย
ชีวิตกวนจางครับอยู่ง่ายๆครับ
มานกอยู่เลยเดี๋ยวจัง
อยู่ง่ายกินง่ายตายยากครับ
เป็นหนุ่มกันนะตา
ฮะ
ตัวตาเต้าหมา
ก็ผม การเพื่อเต็มตาเลย
มันหลักหมายนัก
ฮะ
เกี่ยวไปกับหลักไม้
อืม
โอ้หลักนักตากัน
ออมขึ้นตานะบอกว่า
ตาร้อยอ่ะคุยมาอย่าป้ารู้ไอ้นู้นจะตาตั้งตอน นั่นคือ
เออ นั่นเลยจริงจริงจริง
หัวนั่นเลยป้า ตอนนี้ก็เป็นอะไรดักหัว ตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวป้าตั้งตอนอยู่เลย
เจ็บตีนแล้วนะ
เดี๋ยวจะตีนี้
อ๋อ นี่ว่ารักนัก
<laughs> อยู่ไงกินไงครับ ปวดใจอยู่แก่จางโอ้ เรื่องกินคอยมาทีหลังครับ กินแบบเพื่อก็ได้ครับ นี่ครับ ลูกกล้วย วันนี้ พี่ดำไปยิบมาจากกองยาจางครับ
นี่นี่นี่
กินกินได้เป้ครับนี่ครับกินได้เป้พวกเรา อืม อย่าถ้าว่ามีจางกี่เจือกับทุกคนมีจางเสากันหมดครับ จางตุกเจือเสากันหมดครับมีซี่ตีนครับไม่ต้องตาม อืม มา ของคว้ากับมามาที่ครับดูครับ ดูไก่ครับ ในวันนู้นปีเบ้าครับเอามาคว้าพวกเราครับ นี่ของคว้าจาก เอฟ ซี ปราบประเสริฐครับ ขอบพระคุณปราแก้วจุมพลครับ ตัวเองทำงานไม่ได้มาไม่เวลามาครับก็ ช่องกล้องมาให้ครับ ก็ติดตามกันได้นะครับไอ้กูกูพลายประเสริฐที่ออกมาจากด้านสิงค้อนพร้อมกันครับพลายแก้วจุมพลครับใน เฟซบุ๊ก ของพลายแก้วจุมพลกับชื่อพลายแก้วจุมพลกับพิมพ์ไปก็จะเจอครับ
หนาเก้า
ก็ไลฟ์สดให้ดูกันทุกว่าเจ้าครับการทำไม กล้อง คนที่มีประสบการณ์ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ใส่แก้วญี่ปุ่น
รุนนาครับ
ตัวนี้ ก้าวขอจ้า
อืม
มาแล้วไปนั่นกันแล้ว
พี่ดำมาแป๊บเดียว พี่นุตอนมากี่นาทีมาก็ต้องกันเลยนะ
ไหนอะ
ออกมาออกป่าได้นะเราจะดัง
อ่าอุ้มครับไม่เล่นเลยเลย
ฮะ
ในวันนู้นถือไม่ได้เลยเลย
เออผมมามากินข้าวนี่ฮะ
ไม่นะกินมันข้าว
นี่ไง หลัก หิ้วไก่มากันไม่ทำแล้วทำมันใจแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าแกขำในช่วงตัวนี้ ไม่ได้ผมไปอ่าแจกแนบอ่าที่เวทนี่วันตัวตับเตียงหัวอ่ะตายเลย
อืม
แจกแนบมันยังแก่งอ่าจิบนิ้ว
อืม
นี่มันไปต่อกันแล้ว
โอ้มัน มากินข้าวก่อน
โอเคครับ มาทานข้าวกันยามเที่ยงครับ แรงกาย ทุกกำลังใจครับมีขาแต่พวกเราครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ